โอ้ต้องให้ประวานพี่นิวนะโอเคป่ะ พี่นิวน้องแบงค์เดี๋ยวพ่อน้องนะครับจะไปทำธุระกับแม่เบียร์ข้างนอกเพราะฉะนั้นน้องแบงค์กับพี่นิวอยู่ในห้องกันนะครับอย่าซนนะครับอย่าแกล้งกันนะครับโอเคไหมครับน้องแบงค์พี่นิว พี่นิวรับทราบไหมครับ
รับทราบค่ะ
พี่นิวพี่นิว
อะไรแบงค์
พ่อกับแม่ไม่ยืน พี่นิวพี่นิวแอบพ่อกับแม่ไปเซเว่นกันไหม
แบงค์ถ้าพ่อกับแม่รู้แล้วแล้วเราจะทำไงล่ะ
ไม่รู้หรอกเราเนียนอยู่แล้ว
ไอ้กะนักนะ
เรื่องอย่างเงี้ยของเซียน ไปพี่นิวไปเอาจักรยานกัน
ไอ้แบงค์ลุย ไม่มีทางสะดวกไป แบงค์เราจะไปเซเว่นเราจะไปซื้ออะไร
ไปซื้อสเลอปี้เพราะร่างกายมันจะได้สดชื่น พี่นิวรีบไปรีบมา เดี๋ยวพ่อแม่จะเห็นเอา
แบงค์ขับตามพี่นะระวังรถ
โอเคครับพี่นิว
แบงค์ไวๆ
ก็พี่นิวไม่รอผมเลยอะ พี่นิวอีกไกลไหมอะขอพักเหนื่อยก่อน
อีกนิดเดียวแบงค์
แล้วพี่นิวรู้ได้ไงอะ
พี่นิวเคยแอบมาแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วพี่มาได้ไงอะ
ก็ขี่มาไงรถจักรยานนั่นแหละ
เฮ้ย นั่นมันใครอ่ะหน้าตาคุ้นๆจังเลย เฮ้ย นี่มันพี่นิวกับน้องแบงค์นี่นะ เอ้า มาทำอะไรกันตรงนี้อ่ะบอกให้อยู่ในห้องอ่ะให้เลี้ยงน้องไง เอ้ย เด็กพวกนี้ไม่เชื่อฟังเลย พี่นิวพี่แบงค์ไหนบอกว่าพ่อบอกว่าให้อยู่ในห้องดูแลน้องไงหนีออกมาทำไมจะไปไหนกันเนี่ย
จะไปซื้อ Slurpee
จะไป Slurpee ทำไมไม่รอพ่อกับแม่กลับมาก่อน หาน้องแบงค์แล้วพี่นิวทำไมไม่ห้ามน้องใครเป็นคนชวนออกมาคนแรกยกมือ พี่แบงค์เหรอ
เรื่องอย่างนี้ของเซียน
มันอันตรายรู้ไหมถ้าเราออกมาหนึ่งอาจจะมีรถจับเด็กสองรถอาจจะชนได้เข้าใจไหมเข้าใจไหมพี่นิว
เข้าใจค่ะ
ไปเอารถไปเก็บก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อจะไปซื้ออะไรกัน
จะไปซื้อ Slurpee
จะไปซื้ออะไรนะน้องแบงค์
Slurpee
ไปเอารถไปเก็บ ต่อไปนี้ห้ามปั่นจักรยานมาข้างนอกเด็ดขาดโดยที่พ่อกับแม่ไม่อนุญาตรู้เปล่าน้องแบงค์
รู้ครับ
โอเคอยากจะไปกินอะไรนะ
Slurpee ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อหน่องพาไปโอเคไหม
โอเคครับ
แบงค์ไปพี่นิว ไปหา Slurpee กันอยู่ตรงไหน หาให้เจอนะเซเว่นนี้กว้างมาก เจอหรือยังพี่นิว เจอแล้วอยู่ตรงไหนน้องแบงค์ ว้าว น้องแบงค์เอาสีอะไรครับ กินให้อิ่มก่อนเข้าไป แบงค์เขาบอกว่าเทคนิค Slurpee ต้องทำแบบนี้เหรอ เดี๋ยวรอต่อคิวครับ พอแล้วพี่นิว ตอนนี้พอใจยังครับ
พอใจแล้ว
พี่นิวเต็มแก้วยัง เอานะครับเด็กๆต่อไปนี้ ก่อนออกจากบ้าน อย่าหนีออกมาอีกนะครับ
ค่ะ
น้องแบงค์อย่าหนีออกมาอีกนะครับ
ครับ
โอเคครับ ไป จ่ายตังค์
ฝากถึงเด็กๆทุกคนนะครับ ถ้าออกจากบ้านควรบอกพ่อแม่ให้พาไปนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดกับเราก็ได้นะครับ คลิปนี้พวกเราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ